เนี่ยต้นมะเขือ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันเหี่ยวมากผมมาฉีดนะ ทดลองใช้ดูฉีด เขียวปุ๊บเลยครับ ใบแตกยอดอ่อนดี อันนี้ต้นพริก นี่ นี่ เมื่อเมื่ออาทิตย์ก่อนอะดอกมันจะเหี่ยว มันไม่มีดอกเออใบมันจะเหี่ยวมากนะ วันนี้เขียวปึ๊ดแล้วครับ ผ่านมาประมาณสี่วันอะเขียว ผมรดเมื่อสี่วันที่แล้วแล้ววันนี้มารดอีกรอบหนึ่งเป็นต้นพริกหยวก อืม นี่ อันนี้ก็ต้นพริกเล็กๆครับอันนี้พริกจินดานะฮะ อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นสวนผมที่ปลูกที่บ้านแต่ว่าเดี๋ยวที่ไร่อะ ที่ไร่ก็จะมีอีกอันนั้นน่าจะเป็น พื้นที่สิบกว่าไร่ผมก็ใช้สารตัวเดียวเนี่ยเริ่มใช้ หมักนี่ครับแตกยอดอ่อนแล้วเห็นไหม ยอดมันหัก มันจะตายเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เนี่ย ฉีดนะอันนี้มะนาวครับ มะนาวดอกเริ่มออกแล้วเนี่ยมะนาว ดอกดอกเริ่มออกใบใบอ่อนแตกมาใหม่เพียบเลย อ่าฉีดเพิ่มเข้าไปวันนี้ อืม อืม นี่ครับ เห็นไหม แดก ใบอ่อนก็เริ่มขึ้นมาแทงมาเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นองุ่นอ่าผมปลูก ลองดูครับทุกอย่างเนาะ อันนี้ก็ใบองุ่นครับคราวที่แล้วมันจะเป็นใบเป็นสนิมอย่างเงี้ย เมื่อเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อันเนี้ยใบอ่อนเริ่มแตกดีขึ้นมาแล้ว ใบใหม่ขึ้นมา ดูครับใบไอ้ มะนาวใบเริ่มเทิมเลยทีนี้แต่เมื่อก่อนใบติดเดียวครับแทะแกน เนี่ยใบเก่าๆมันจะเล็ก อยู่ข้างในใบเก่าๆมันจะเล็ก อันนี้ใบใหม่ที่แตกมาหลังจากได้ปุ๋ยฮอร์โมนตัวนี้เข้าไปครับ ฉีดฉีดพ่น อ่าเนี่ยดูใบพริกครับใบเริ่มเทิมเลย ใบใหญ่ ฉีด ต้นมันโทรมต้นมันโทรมมันไม่ได้ปุ๋ย ก็เลยนั่งทำ ทำปุ๋ยขึ้นมา ลองดู มะเขือข้างในนู่นครับ แตกยอดแตกกิ่งออกมาหมดเลย อันนี้จะเป็นแปลงที่สำหรับที่บ้านนะไว้ไว้ไว้ดูครับเวลาผมใช้สาร เร่งดอกเร่งใบนู่น เนี่ยตอนแรกมันจะตายต้นเนี้ยเนี่ยดอกขึ้นมาใหม่ละ ฉีดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสามสี่วันที่แล้ว อ่านี่ หลังจากใช้ไปเป็นไงเดี๋ยวดูนี่ ต้น องุ่นครับยังไม่เคยได้กินมันหรอก ใบเริ่มแตกมาใหม่มา ยอดแตกออกมาใหม่ ใช้ฮอร์โมนตัวนี้ ฉีด มะเขือเข้าไป ตอนนี้ผมกำลังจะปลูกมะเขือยาวครับมะเขือยาวมะเขือเปราะอยู่สิบกว่าไร่นะครับ ก็เลยลองผลิตฮอร์โมนขึ้นมา ที่ไร่มันดินมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ก็ตอนนี้ก็ใช้อะไรพวกสารบำรุงดินให้มันดี ต้นยังเล็กอยู่ที่นู่นครับ แต่อันนี้ปลูกไว้ที่บ้านไว้ที่โกดัง อืมอันนี้อันนี้จะเป็น ฮอร์โมนสูตรพิเศษที่หมักขึ้นเองนู่นดอกมาแล้วดอกมาอีกแล้ว ดอกมาอีกแล้วมะนาว มะนาวลูกใหญ่นะครับ นี่ดกเลย นี่กำลังมาอีก ฉีดไป ใบใหญ่ใบใหญ่มาก จากเมื่อก่อนนี่ใบเล็กนิดเดียวแค่แกน นี่ดกครับ นี่ดอกเริ่มมาอีกอ่ะเดี๋ยวผมฉีดดอกไว้ ดอกเริ่มมา นี่มะเขือยาวตอนแรกใบมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เนี่ยหลังจากฉีดไปประมาณ สามสี่ วันปุ๊บ มาพร้อมดอกเลยครับยอดแทงขึ้นมาเลย อืม ฉีดเพิ่มเข้าไป อืมนั่นมะเขือยาวต้นเล็กดีไว้มีลูกแล้ว ส่วนทางในนู่นจะเป็นไอ้ ไอ้นะใบมะกรูดสำหรับกินใบครับเขียวปุ๊บเลย ไม่ได้เอาลงไม่ได้ออกจากกระถางปลูกไปดูเฉยนะตอนแรกใบจะเป็นอย่างนั้นช้ำๆอย่างนั้นอ่ะ นี่ฉีดเข้าไป อืม อืม นี่ยอดอ่อนมา นี่มะนาวลูกใหญ่ ฉีดดูนี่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 ยอดอ่อนมาเลยแตกยอดโผล่เข้าไปเลยครับ ตอนแรกเหมือนจะไม่รอดใบมันเหี่ยวเหี่ยว โดนฮอร์โมนของเราไปปุ๊บมาเลย อืม แตกยอดไปหมด นะครับ อืม ฉีดคนคนมันหน่อย เร่งตา ถ้าใครทำเป็นอุตสาหกรรมตามสวนตามไร่ก็ต้องใช้ถังใหญ่ๆฉีดอ่ะ อันนี้มันที่บ้านไง เห็นไหม อีกสองวันมาดูครับเขียวปึ๊ดอ่ะ นะครับ แตกยอดใหม่ แตกยอดใหม่สวย พริกดอกดอกละ